เป็น challenge ที่ใหญ่ที่สุดคือต้องกำลังคนที่จะต้องมีนะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่อันหนึ่งที่ที่ที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
part หนึ่งก็คือ part เรื่องกำลังคน
ค่ะ
part ที่สองเนี่ยเป็น part เรื่องของวิสัยทัศน์กับบวกกับนโยบายนโยบายของบริษัทมีสนับสนุนมีงบประมาณให้เนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานเราสะดวก ซึ่งเรียกว่าโชคดีของของโออิชิอย่างก็คือเรามี back เป็นเป็นไทยเบฟซึ่งเขาเขามีทุนค่อนข้างเยอะเขาไม่ได้ไม่ได้กังวลในเรื่องการลงทุนเท่าไหร่
อืม อือฮึ ค่ะ
นะครับมันก็เลยทำให้การการพัฒนาธุรกิจของผมนั้นเดินหน้าด้วยเร็วกว่าที่คิดคือสมมติว่าบางบางบริษัทเราอยากขยาย
อืม อืมๆ อืม
แต่เราติดขัดในเรื่องการการลงทุนติดต่อติดขัดในเรื่องการพัฒนาเงี้ยมันก็จะลำบาก
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่บังเอิญเนี่ยผมโชคดีว่าไทยเบฟเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างยาวไกล แล้วก็ต้องการจะพัฒนาต้องการจะลงทุนในธุรกิจอาหาร
อือๆ ค่ะ ค่ะ
ทำให้สองส่วนเนี่ยผมเรื่องกำลังคนและในการวิสัยทัศน์และการพัฒนาเนี่ยมันเป็นไปได้ดี
อืม ค่ะ
ธุรกิจของธุรกิจอาหารเนี่ยที่ผมดูแลอยู่เนี่ยเริ่มต้นมาตอนนั้นมันก็ประมาณสักไม่กี่ร้อยล้าน
อืม
ต้องเรียกว่าเราไม่ค่อยได้ขยับในเรื่อง ธุรกิจอาหารเท่าไหร่เพราะตอนนั้นไปมุ่งประเด็นอยู่ในธุรกิจเครื่องดื่มซะเยอะก็สัดส่วนรายได้ของธุรกิจอาหารเนี่ยมันก็แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะ ถ้าธุรกิจโอเครื่องดื่มเนี่ย
อืม
มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจเนี่ยเวลามันมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยธุรกิจนี่ของบริษัทเนี่ยมันแทบจะล้มเลยนะครับ
อืม
เขาก็เลยเริ่มเริ่มให้ความสนใจว่าธุรกิจอาหารต้องเป็นต้องขยายนะครับก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าหลังจากนั้นก็เริ่มมีการขยายบ้างแต่เป็นการขยายสัดส่วนที่ยังไม่ได้แบบ
อืม ค่ะ อืม
มากมายนะครับจนกระทั่งไปสู่ยุคของไทยเบฟที่เข้ามามีส่วนร่วมในการถือหุ้นนะครับ
ค่ะ อืม อืม
โออิชิถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทเดียวที่ของโออิชิเออของของ
ไทยเบฟ
ในเครือไทยเบฟเนี่ยที่เป็นอาหาร
ค่ะ
ซึ่งในเครือของของคุณเจริญเองเนี่ยไม่มีธุรกิจที่เป็นอาหารเลย
อืม อืม
เขาก็เลยให้ไฟเขียวแล้วก็ทางนโยบายบอร์ดมาว่าอยากจะขยายธุรกิจอาหารให้มากขึ้น
ค่ะ อืม
ผมเองก็ก็พัฒนาจากธุรกิจอาหารเนี่ยจากเดิมเนี่ยการที่เราเป็น
อืม
King of Japanese Buffet นะครับก็คือเมื่อก่อนเราเป็นแค่ร้านธุรกิจภัตตาคารร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์บุฟเฟ่หารายได้เข้ามานอกจากธุรกิจร้านอาหารอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอละ
อืม อืม อืม
เพราะว่าธุรกิจร้านอาหารเราอยู่กับที่เรารอให้ลูกค้ามาหาเรายังไงล่ะก็เราต้องมีอาหารแช่แข็ง
อืม
นะครับเราก็เริ่มต้นจากอาหารแช่แข็งแช่เย็นเลยเลยเป็นที่มาว่าเราผลิตเกี๊ยวซ่าไปขายให้กับ เซเว่นอีเลฟเว่น ปรากฏว่าขายดิบขายดีอย่างแซนด์วิชเนี่ยเดือนนึงขายประมาณ
อืม
หกหมื่น เจ็ดหมื่น ชิ้นต่อวัน
อืม
นะครับเกี๊ยวซ่าเราก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่น ชิ้นต่อวันอันนั้นก็เป็นการแตกลายมา
ค่ะ อืม
ทำให้เราจากพัฒนาจากการธุรกิจไม่กี่พันล้านเนี่ยไม่กี่ร้อยล้านมาเป็นธุรกิจพันล้านจากไม่กี่พันล้านตอนนี้เรากำลังจะมุ่งสู่ธุรกิจหมื่นล้าน
ค่ะ หมื่นล้านอืม
ของของธุรกิจอาหารอย่างเดียวนะฮะ
อือฮึ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเราก็พัฒนามาตอนนี้สัดส่วนรายได้เนี่ยมัน ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะครับซึ่งเราก็โตก้าวกระโดดขึ้นมาเนี่ยล่าสุดปีที่แล้วเราปิดที่ ห้าพันสามร้อย ล้าน ปีนี้เราเราตั้งเป้าว่าจะปิดที่ หกพันเก้าร้อย ล้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะโตปีนึงประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
จริงๆปีนี้จะโตประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์